สวัสดีครับวันนี้ผมได้สั่งเครื่องพ่นนะครับ4จังหวะของ ที ทอร์นาโดมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เปิดกล่อง ว่ามีความเสียหายหรือว่าได้ของครบ อะไรไหมครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็ จะเป็นท่อพ่นนะครับ ก็ได้มาเท่านี้นะครับ คือเครื่องกับ ตัวพ่น ไม่ทราบว่ามีของแถมอะไรอีกหรือเปล่า อันนี้ผมได้ทำการเปิดฝาออกมานะครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับ เปิดฝาก็จะมี นี่ครับ เซต ก็ต่อท่อ แล้วก็สายสะพาย ก็ น่าจะเป็น ไม่ทราบเหมือนกันครับ นี่นะครับของแถมก็ประมาณนี้นะครับ จะต้องดูอีกทีว่า เครื่องจะสตาร์ทติดไหมครับ เครื่องเป็นระบบ4จังหวะนะครับ เดี๋ยวต้องดูการใช้งานอีกทีนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ส่งตัวนี้ไปให้ ทางเพจดูก่อนนะครับ นี่นะครับของแถม ที่ใส่มาก็อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับ แล้วก็มีสายสะพาย แล้วก็มีข้อต่อแล้วก็ตัวพ่นนะครับ ส่วนเครื่องยังไม่ได้เช็คนะครับ เดี๋ยวต้อง เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ เติมน้ำมัน เบนซินนะครับ แล้วก็สตาร์ทดูอีกทีครับว่าเครื่องใช้งานได้หรือเปล่าครับ นี่เราจะทำการสตาร์ทนะครับ เติมน้ำมันไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็สตาร์ทไว้แล้วนะครับ เดี๋ยว run-in ไว้ก่อนนะครับ นี่คือผลงานที่ ใช้เครื่องพ่น หว่านนะครับ ก็ ออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอให้น้ำแห้งแล้วก็ ข้าวเกิดนะครับ แล้วค่อย สูบน้ำใส่แล้วก็หว่านปุ๋ยอีกทีนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ส่วนตัวนี้ก็ เป็นตะกร้านะครับ ใช้คนหว่าน คือประมาณนี้ครับความถี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้เครื่องหว่านนะครับ กำลังเกิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ทำงานเสร็จแล้วนะครับ คือ ล้างทำความสะอาด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้ปีถัดไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของช่อง YouTube BANK BUNKER ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ